ถ่ายหยังก็เนี่ย มา มา อย่ามาอีก คันถ่ายแล้วนะ เดี๋ยวมาเบิ่ง สิพาไปใส่กุ้งนี่ เหยื่อสูตรเด็ด เหยื่อสูตรเด็ด นี่ มีห้ำตกปลา ห้ำตกปลา แล้วก็ไข่ไก่ สิ่งสำคัญคือนมโรงเรียน นี่ มาผสมกัน พอดีซื้อกุ้ง ซื้อแนวใส่กุ้งมาห้าอัน แต่บ่ได้มาขายแนวใส่กุ้งเด้ มาบอกวิธีสูตรเหยื่อใส่กุ้งให้เบิ่ง นี่ ตอกไข่ลงไป สูตรเด็ด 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 สูตรเด็ดนี่แหละ นมเฮานี่แหละ แล้วก็ขยำ ขยำ แล้วก็ไปปั้นใส่มุ้งดักกุ้งครับ บัดนี้ เดี๋ยวผมจะไปใส่ให้เบิ่งต่อไป เราจะมาปั้นใส่ตัวนี้ ผะดางตัวนี้ เหยื่อเด็ดครับ เหยื่อเด็ด มันสิลองเอามาใส่เบิ่ง ว่ามันสิได้ผลบ่ ว่าสิมีกุ้งบ่ โอ้ย ยางขาด ยางขาด นี่เนาะ อันนั้นก็ตัดก่อน ใส่เชือกมามัดเอาครับ นะ โอ้ย เอามัดไว้ข้างบนเลยครับ มัดไว้ข้างบนเลย ไป มา นะครับ บ่อก็เป็นบ่อสระน้ำนะ หลังที่ 1 ครับ หลังที่ 2 ครับ หลังที่ 3 ครับ หลังที่ 4 ครับ ตอนนี้ก็มืดแล้ว หลังที่ 5 ครับ นี่หลังที่ 5 แล้ว ตอนนี้หลังที่ 5 มืดแล้วเนี่ย บ่เห็นแล้ว เฮาสิใส่หกหลังเนาะ เฮาสิใส่หกหลัง เดี๋ยวเฮาสิตัดไปเบิ่งมื้ออื่นเช้าเลย มาลุ้นกันครับ มื้ออื่นเช้าว่ามุ้งดักกุ้งหกหลัง เฮาสิได้หลายส่ำใด ไปครับ กับเหยื่อสูตรเด็ด ไป ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วครับ ฮอดเวลาเฮาสิมายามใส่กุ้งดักกุ้งของเฮา เดี๋ยวเฮามาลองเบิ่งว่าเหยื่อสูตรเด็ดของเฮาน่ะสิได้ผลบ่ มา นี่ หลังแรก หลังแรก มันก็เปลี่ยน มาเบิ่งกันครับ โอ้ มันก็เปลี่ยน มันเปลี่ยน มาเบิ่งกันครับ โอ้โห มานะ กุ้งขาวอากลากเลยครับ หอยก็มี มันได้ผลอยู่วะ หอย เอามาใกล้ๆ เนี่ย เทออกเลย เราสิใส่ไว้กลับไว้คือเก่าครับ เนี่ย แต่ว่าหมกหอยมันหลาย ไปครับ หลังต่อไปเดี๋ยวผมสิใส่ไว้คือเก่า เดี๋ยววะ นี่พี่ พี่ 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 หลังที่สอง หลังที่สอง เร็ว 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 หลังที่สอง มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน เหยื่อเด็ดของเฮาเป็นจั่งใด เหยื่อเด็ด เหยื่อเด็ด เฮ้ย เฮ้ย ว่าไง โอ้โห
อุ้ย ดิ้น
นี่มันเต่า เฮ้ย โดนเต่า อุ้ย กาดหัก เต่าหัว โอ้ เต่า เต่าครับ ตายเลย เต่าตาย เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจเด้อ แต่ว่าเข้าเอง หุย มันตายไป ตายอีหลี หุย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งเต่า มันตายไปนี่ นั่งลงตากล้อง เบิ่งดีๆ โอ้ย ได้สิออกได้ ฮูน้อยๆ นึง มันเข้าไปป่องใดล่ะฮะ มันเข้าไปป่องใดวะ โอ้ เต่าตายเลยวะ ออกบ่ได้แล้วพี่น้อง มันตายไปวะ มันนี่ เต่า ตายไปนี่ โอ้ กุ้งเหี่ย ตายแอเล่เลย เต่าเข้าตายครับ แม่มึงบัดนี้ นี่ตายเนาะ เมื่อกี้ถืกเต่าครับ เดี๋ยวปล่อยมันไปแล้ว เหยื่อยังบ่นี่ เหยื่อหมดหลังนี่ ไปครับ ไปหลังต่อไป มา ตามมาเลย ตามมาเลย ถืกฮอดเต่าเนาะ เหยื่อสูตรเด็ดของเฮา บ่ธรรมดาเด้นี่ เข้าทุกอย่าง เข้าทุกอย่าง ยกเว้นกุ้งหรือเปล่า <laughs> นะ หลังที่ 3 ครับ หลังที่ 3 หลังที่ 3 ของเฮา หลังนี้มันสิมีหยังเข้าอีกนี่ มาลุ้นกันครับ อันนี้มันเป็น โอ้ ขาดแม่น ขาดกระป๋อง เบิ่ง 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 ขาวอกโลกเลย เดี๋ยวสั่นก่อน อึ๊บ ล่าง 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 มา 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 เห็นปะ มาใกล้ๆ เห็นปะ มานะ โอเค นะ มาเทกันครับบัดนี้ ไหน โอ้ กุ้งหลายเลยครับ อยู่นี่ กุ้งนี่ตัวงาม ตัวใหญ่พร้อม โอ้ย กุ้งหลาย กุ้งหลาย โอ้ย แกะยากแท้ นะครับ อย่ามาใกล้ๆ เห็นปะ นี่ มาเบิ่งเนี่ย ตากล้องให้เบิ่งกุ้งนี่ นี่ เห็นปะ สูตรเด็ด สูตรเด็ดเนี่ย สูตรเด็ดของเฮา ขนมปัง กับนมโรงเรียน กับไข่หนึ่งฟอง เป็นจังใด เหยื่อก็ยังอยู่ หลังนี้ เดี๋ยวมัดไว้คือเก่าครับ มัดไว้ เราใส่ไว้ ยามตอนเย็นเฮาสิมายามอีก ตอนเย็นน่ะ กุ้งมันเข้าดีอยู่ครับ ตอนกลางวันน่ะ อึ๊บ โยนลงไปคือเก่า ครับ ไป หลังต่อไป หลังที่ไหน หนึ่ง สอง สาม หลังที่ 4 ครับ มา เนี่ยของเฮามันบ่ธรรมดาเด้ หลังที่สี่ครับ อู้ ข้างไม้ ข้างไม้ โอ้ย มันของไม้ ปึ๊บ นี่เด้ กุ้ง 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 หลังนี้ อู้ นี่ปลาบู่พร้อมครับนี่ คันปลาบู่เข้านี่ กุ้งนี่สิบ่หลายครับ เพราะว่าปลาบู่เขาไปกินกุ้ง แต่ว่าก็มีอยู่ จักยุบหนึ่ง อ่ะ ดูกัน มาดูกัน ปลาบู่ ปลาบู่ นี่ลงไป โอ้ กุ้งแม่ตัวงามเลยว่ะ ที่ก็สมัยยามอีก เร็วเร็วเร็ว เร็ว หลังที่ห้าแล้ว เร็ว หลังที่ห้าครับ หลังที่ห้า ปุ๊บปุ๊บ โอ้ กุ้งมันกระเด็น มันขึ้นข้างบน ปั๊บปั๊บ โอ้โห หลังนี่โคตรหลายอ่ะ มึง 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 โอ้ หญ้าของ มึง มึง หลังนี่ มึง หลังนี่ กุ้งขาวอกโลกเลย หอยก็มี ป๊าด เดี๋ยวๆ สั่นก่อน สั่นก่อน อู้ ขาวงามค่ะครับ มึง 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 มา มึง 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 ป๊าด เหยื่อของเฮาบ่ได้ธรรมดาเด้ อ่ะ นั่น ใกล้ๆ นี่ ป๊าด งามค่ะกุ้ง เอามา ตอนที่ โอ้ อันนี้มีแต่กุ้งเลยครับนี่ บ่หอยก็มี เหยื่อเด็ดคัก พุ่นนะ กุ้งตัวขาวงามคักครับ ทั้งกุ้งทั้งหมกหอย เหลืออีกหลังหนึ่งครับ อีกหลังหนึ่ง ใจเย็นๆ ที่หกหลังหกก็เร็ว หลังที่หกมัดไว้อยู่ในหญ้า เพราะว่าขอบบ่อน่ะมันสั้นครับ เราก็เลยต้องใส่เสือกยาวหน่อย หลังที่หกครับ หลังที่หก หลังสุดท้ายแล้ว โอ้ย เนี่ย หอยก็หลายครับ หอยหลาย ฮะ อันนี้หกครับ มา โอ้ หอยหลายจักหน่อย นะ หอย เอ้ย หลังที่หก หลังสุดท้ายแล้วครับ นะ อึ๊บ โอ้ หลายคักกุ้ง มัดไว้ เดี๋ยวมื้อแลงเฮาก็มายามคือเก่า อึ๊บ อึ๊บ มา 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 มาเบิ่ง เดี๋ยวเราเก็บหอยออกก่อน หอยหลายครับ มีแต่หอยนี่ หอยหลาย กุ้งก็หลายครับ ปลาเฮาได้หลายเรื่องสิเกือบเป็นโลนั่นนี่ มุ้งหกหลังนี่ ได้เกือบเป็นโลครับกุ้ง เดี๋ยวเฮาเลือกบักหอยออกก่อน ปล่อยบักหอยคืนกลับสู่ธรรมชาติ หอยก็ถืกหลายกัน เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งว่า แต่กุ้งของเฮาน่ะมันได้หลายส่ำใด ตอนนี้เฮาเอาบักหอยออกก่อน นะ ตอนนี้เฮาก็ยามเสร็จแล้ว เลือกสิ่งที่เฮาบ่ต้องการออกหมดแล้ว พวกหอย พวกเศษหญ้า ตอนนี้ก็เหลือแต่กุ้งกับปลาครับนี่ เบิ่งกุ้ง ขาวงามครับ มีแต่ตัวใหญ่ มา บัดนี้เนาะ ก็เหยื่อของเฮาก็ถือว่าสำเร็จครับ เหยื่อเฮาก็ถือว่าใส่ฮำกับนม สิ่งสำคัญคือนมโรงเรียนครับ กับไข่ ก็ได้ประมาณโลหนึ่งเลยนะ กุ้งนี่ ว่าได้หน่อยๆ เด้นี่ กุ้ง แล้วก็ปลาบู่ตัวหนึ่ง ก็ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ที่ติดตามมาเฮาฮอดเกือบ 240 คนแล้ว ก็ฝากคนที่เข้ามาเบิ่ง ต้องติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนำ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไป ก็กดติดตามไว้นั่นละ เพื่อว่าผมสิไปเฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่งต่อไป สิไปเฮ็ดอิหยังให้เบิ่ง สิไปหาอยู่หากินอิหยังให้เบิ่งต่อไปครับ ก็ขอบคุณครับ